ยิปซัมจากธรรมชาติ
อ๋อ
ตัวนี้จะมีตัวแคลเซียมสูง
ค่ะ
แล้วก็มีธาตุกำมะถันสูง
อืม
ตัวกำมะถันจะป้องกันเป็นวัคซีนป้องกันโรคให้กับต้นพืชเราเลย
อืม
แล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับการลงตีตะวันแดงนะครับ มันวันนี้มาในแนวใหม่
อีกหนึ่งอาชีพ
ใช่คือ ไปพบกับชาวนาก็มีบางคนทำสวนพริก
ค่ะ
ทำถั่ว แล้วมีปัญหาเรื่องเพี้ยไฟไรพวกไรแดง ถึงกับต้องตัดฟันต้นทิ้ง
อืม
ก็พอดีพอดีมาอยู่ที่นี่ก็เลยมีที่ว่างๆก็เลยลองมาศึกษาตรงนี้ดูว่า
ค่ะ
สาเหตุที่เพี้ยไฟกับไรแดงเกิดเนี่ยคือเกิดจากอะไรตอนนี้ลุงตีก็ได้เอาพริกลงไปแล้วจำนวนแปด
อืม
แปดร้อยต้น
อืม
ที่ปลูกไปนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวอีกสองร้อยถั่วฝักยาวนี้นะครับกำลังขึ้นต้นน้อยๆนะครับ หยอดได้ห้าวัน
ห้าวันเองนะคะ
ใช่อันนี้ได้ได้สองอาทิตย์ละ
อู้
อันนี้ตัวพริกหอมสุพรรณนะครับ ได้สองอาทิตย์
อะไรเอ่ย
ยิปซัมจากธรรมชาติ ตัวนี้จะมีตัวแคลเซียมสูง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีธาตุกำมะถันสูง
อืม
ตัวกำมะถันจะป้องกันเป็นวัคซีนป้องกันโรคให้กับต้นพืชเราเลย
อืม
แล้วก็แคลเซียมจะเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ตัวฮอร์โมนของเรานะครับลุงตีต้องแปด อันนี้ผ่านเกณฑ์ในนาข้าวมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาลองกับพืชบนบกบ้าง ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ
อืม
อันนี้ฉีกไปได้หนึ่งหนึ่งรอบแล้ว
ค่ะ
แล้ว
ฉีดรอบเดียวเอง
ใช่แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่ครับ ก็ใส่ไปได้ได้รอบหนึ่งแล้ว
ไหนคะ
เนี่ยครับ ตัวอินทรีย์เคมีนะครับ
อ๋อ
ที่ใช้อยู่ในนาข้าวเลยตอนนี้เราจะมาใช้อยู่กับพืชผักของเรา
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเอาตัวอื่นมายุ่ง เราจะใช้สูตรนาข้าวเลยครับ มาใช้กับต้นพริกเรา
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นแปลงทดลอง
ใช่ครับผมคือเราอยากจะรู้ว่าพริกพริกที่มีปัญหาโรคกุ้งแห้งเพี้ยไฟไรแดงเนี่ย เราจะมีวิธีป้องกันยังไง
อืมแต่ต้นสมบูรณ์ดีเนาะลุง
ครับ อันนี้คือกำลังงามครับ
นี่ค่ะทุกคน
ใส่ปุ๋ยไปได้สามวัน
อุ้ย
แล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ดูแข็งแรงมากเลย
ใช่ นี่กำลังงามเลยครับกำลังกินปุ๋ย เดี๋ยวเราก็มาดู
ตอนตอนปลูกต้นเล็กนิดเดียวเองเนาะ
ใช่เพิ่งมีแค่สี่ใบ
อืมตอนนี้ดูสิ
ตอนปลูก สี่ใบต้นน้อยๆเลย
นี่ค่ะพื้นที่หนึ่งไร่
อันนี้ปลูกไป แปดร้อยต้น
อ่ะอันนี้กำลังทำอะไรคะอะไรเอ่ยที่อยู่ในกระสอบ
อันนี้มาปูฟางครับ
อ๋อฟาง
อันนี้ฟางก็ไปขโมยจากชาวนาเนี่ยแหละครับ จากทีมงานของเรานี่แหละ
<laughs> ไปขอมา
ใช่ไปขอมาเนี่ยครับ คือว่าถ้าเราอย่างเงี้ย ถ้าเราลดน้ำไป เพราะที่ดินนี่มันจะเป็นดินกรวด ดินปนทรายนะครับ เป็นกรวด
อ๋อ
มันก็จะเกิดความร้อน มันจะทำให้หน้าดินแห้งเราก็
นี่ค่ะลักษณะ
จะใช้ฟางเนี่ยครับ
เป็นดินทรายเนาะ
ใช่เป็นดินทรายนะครับ
เป็น
เป็นดินกรวดนะครับ
เป็นหินเป็นกรวด
ใช่เนี่ยแล้วก็คุมไว้ครับ มันจะอมน้ำได้ดีนะครับ
อืม
อันนี้เราลดน้ำก็จะอมน้ำอยู่ได้นานเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็คุมมันไว้
อ๋อแบบนี้นะคะ
ใช่ เนี่ยครับ
แล้วอย่างเงี้ยมัน
ป้องกันพวก
ไม่เป็นเชื้อราเหรอลุง
ไม่ครับ มันจะป้องกันพวกวัชพืชได้ด้วย เนี่ยแสงแดดมันลงไม่ได้มันก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้เรา
อืม ก็จะช่วยให้ต้นเขาไม่เหี่ยวเฉาเนาะ
ใช่แล้วก็ความร้อนนะครับที่มันจะโดนต้นเนี่ยมันก็จะโดนฟางเนี่ยเดี๋ยวพอเรารดน้ำฟางจะอมไว้
อืม
อาจจะมีความชื้นอยู่ได้ประมาณสักครึ่งวันเลย
อ๋อดีเลยเนาะ
ใช่แทนที่มันอยู่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันแห้งแล้วเนี่ยเป็นดินกรวดเนี่ยมีหินด้วยเนี่ย มีดนี่แป๊บเดียว
อุ้ยมีมะละกอด้วยลุง
ใช่มีมะละกอมีถั่วฝักยาว แล้วก็เดี๋ยวต้องต้นมะพร้าวนู่นจะลงมะเขืออีกร้อยหนึ่ง
โอ
ก็คือนั่นนะครับหญ้ายังเผาไม่หมด
้
ทีแรกหญ้ารกมากก็ค่อยๆถางไปขยับไปเรื่อย
อืม ดูแต่ละต้นดูแบบ
ๆใช่เนี่ย
ดูเขาสมบูรณ์เนาะ
กำลังสมบูรณ์ครับเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน
นี่ครับกำลังงามทีแรกปลูกมีแค่สี่ใบนะครับ
อืม มาต้นเล็กๆเอง
ใช่เขาชำไว้ให้เราเดือนหนึ่งที่เรามา
อ่า
นี่เราปลูกได้สองอาทิตย์แล้ว ก็เรามองเห็นฟาร์มเขียวแล้วทีแรกเรามองไม่เห็นต้นไม้เลย ตอนนี้เริ่มเขียวแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช่วงๆนะครับว่าเราจะป้องกันโรคแล้วก็สารตัวไหนนะครับที่ช่วยให้
เห็นแล้วชื่นใจเนาะลุง
เขางามแล้วก็ป้องกันโรคกุ้งแห้งในพริกได้เชื้อราเพลี้ยไฟไรแดงได้
อืม
เราจะมีทำให้ทุกคลิปเลย
เราจะมาทดสอบทดลองในแปลงนี้
ใช่ทดสอบกับตัวยาของเราเลยว่าเราใช้ตัวไหนชื่อสามัญอะไรเดี๋ยวเราลงให้ทุกทุกช็อตเลยนะครับ
อืม
แล้วเผื่อเกษตรกรที่ทำคลิปจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ
นี่ค่ะ
เพราะเราก็ต้องมาศึกษาก่อนลุงตีจะต้องศึกษาให้เห็นกระตาของลุงตีก่อนก่อนที่จะแชร์ให้ทุกคนเห็น อันนี้คือเราลองให้เห็นกับแปลงเราเลย
ดีมากเลยค่ะอย่างนี้
เราไม่ได้ปลูกจำนวนน้อยนะครับปลูกแปดร้อยต้นนะครับที่ ที่อยู่ตรงนี้
พอไหมลุงต้องเพิ่มอีกไหมเนี่ย
อันนี้ไม่พอแล้วครับข้างหน้านู้นจะเป็นมะเขือ
อืม
มะเขือกับกระเจี๊ยบ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีข้าวโพดแซมนะครับ แซมบนหลังร่องเนี่ยครับ คือเราจะทำทุกอย่าง
ก็คือเป็น ผสมผสาน
ใช่จะทำทุกอย่างเลย จะทำทุกอย่างเพราะว่ามะเขือ มะเขือกับพริก เขาจะไม่ให้รวมกันเพราะว่าตัวมะเขือจะเป็นเชื้อราง่าย มันจะพามาสู่ต้นพริก
อืม ก็เป็นอีกหนึ่ง อาชีพ
ใช่ที่เกษตรกรทำกันเยอะแล้วก็ประสบปัญหากันเยอะคือต้นทุนสูงแล้วก็อาจจะต้องยังไม่ทันได้เก็บเลยต้องฟันต้นทิ้ง
ค่ะ อ่า
พวกเฟียเพียเกาะต้นหยิกไม่ออกเม็ด
อืม
แล้วก็โรคกุ้งแห้งที่จะเจอนะครับ
ค่ะ
อันนี้ข้างสวนเรานี่นะครับที่มะนาวไม่ออกดอกนี่เราทำให้ออกดอกแล้ว
เดี๋ยว ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยออกดอกขาวเป็นมะลิเลยครับตอนเช้า
เห็นแล้วสวยมากเลยเนาะ
ใช่อันนี้คือก็ใช้ปุ๋ยกับฮอร์โมนของเราครับตัวนี้เป็นตัวเปิดตาดอกอย่างดีเลย
ปลื้มใจมากเลยค่ะ อืม
ตัวนี้บำรุงตั้งอาบำรุงต้น
ค่ะ
แล้วพอถึงระยะที่เขาจะออกดอกตัวนี้จะเป็นตัวกระตุกดอกเลยนะครับ
ค่ะ
จะทำให้ดอก ติดดอกแล้วก็ไม่ร่วงด้วย
อืม
จะติดดอกดีนะครับตัวนี้
สุดยอดเลยเนาะ
ใช่
ใช้คู่กันกับปุ๋ยจะดีมาก
ใช่ใช้คู่กับปุ๋ยอินทรีย์เคมีของเรานี่เลยเนี่ยตัวเนี้ย เราก็ อันนี้แปลงนาทุกแปลงเราผ่านมาหมดแล้วนะครับ จากแปลงนาของเราด้วย แล้วก็แปลงของสมาชิกเราด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้โดรนหว่านได้เลยนะครับโดยที่
ก็ถือว่าได้ผลผลิตกันดี
ใช่
วันนี้ก็จะมีลูกค้าเกี่ยวข้าวอีกหนึ่งแปลง
วันนี้ของป้าที่
ป้าศศิธร
ใช่ป้าสิทธรเกี่ยวไปแล้วสิบไร่ได้สิบเอ็ดตัน
สิบเอ็ดตันเกือบสิบสองตัน
เดี๋ยววันนี้เกี่ยวแปลงใหญ่ ใช่ เดี๋ยววันนี้เกี่ยวแปลงใหญ่ครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเราไป
อืม โอเค
ตามทำคลิปกัน เดี๋ยวเรามีคลิปเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับ
ฝากติดตามผลงาน
วันนี้
ค่ะ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะ
ครับ
สาระดีๆจากลุงตี๋ตะวันแดงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ